สวัสดีค่ะ พบกับคุณครูนิชารีสุดจำนง รายวิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่2ค่ะ ก่อนที่จะไปเข้าสู่บทเรียนนะคะ เรา มาคิดเลขเร็วกันก่อนนะลูก เขียนวันที่แล้วยังเอ่ย วันที่เลขไทยเลขอาราบิก คิดเลขเร็วตรงกลางรอยพับ ตอบตอบ5ข้อนะคะ อย่าลืมตัวเลขเขียนครึ่งบรรทัดตัวหนังสือเต็มบรรทัดค่ะ ก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียนนะคะ เรามาฝึกการคิดเลขเร็วกันก่อนนะคะลูก ไปดูนะคะ อย่าลืมเตรียมกระดาษทดขึ้นมาค่ะ แล้วเวลาคิดให้วางในแนวตั้งนะคะลูกไปดูข้อที่1ค่ะ41บวก32 41บวก32คิดนะลูกนะ เสร็จแล้วใช่ไหมคะ ไปดูข้อที่2ค่ะ ข้อที่2 51บวก56 51บวก56การคิดเลขอย่าลืมวางให้ตรงหลักนะลูกนะ หลักหน่วยให้ตรงกับหลักหน่วย หลักสิบให้ตรงกับหลักสิบ หลักร้อยให้ตรงกับหลักร้อยนะคะลูก เสร็จแล้วใช่ไหมคะ ไปดูข้อที่3ค่ะลูก61บวก48 61บวก48เสร็จแล้วยังคะ เสร็จแล้วนะคะลูกไปดูข้อที่4ค่ะ71บวก16 71บวก16ไปดูข้อที่5นะคะลูก ข้อที่5 81บวก28 81บวก28เสร็จทุกข้อแล้วนะคะ เสร็จทุกข้อแล้วนะคะลูก ถูกหมดทุกข้อเลยไหม ทบทวนก่อนนะคะ เรามาเฉลยคิดเลขเร็วกัน ไปดูข้อที่1นะคะ41บวก32เท่ากับ73ถูกไหมคะ ดูของตัวเองนะคะว่าถูกไหม ไปดูข้อที่2ค่ะ51บวก56เท่ากับ107ของน้องถูกไหมคะลูก เก่งมากเลยต่อไปไปดูข้อที่3ค่ะ61บวก48ได้เท่ากับ109ค่ะถูกไหมคะ เก่งจังเลย ต่อไปไปดูข้อที่4ค่ะ71บวก16ได้เท่ากับ87ค่ะ ต่อไปค่ะไปดูข้อที่5ค่ะ81บวก28ได้เท่ากับ109ค่ะ นักเรียนทำถูกหมดทุกข้อเลยใช่ไหมคะลูกเก่งมากค่ะ วันนี้นะคะเรามาเรียนเรื่องการวัดความยาวกันค่ะ ก่อนที่จะเข้าสู่บทเรียนนะคะเรามารู้ถึงจุดประสงค์การเรียนรู้ในครั้งนี้ก่อนนะคะ ไปดูค่ะว่าข้อที่1นักเรียนต้องสามารถจำแนกเครื่องมือที่ใช้ในการวัดได้ ข้อที่2นะคะนักเรียนต้องสามารถบอกความยาวเป็นเมตรและเซนติเมตรได้ และเปรียบเทียบความยาวในหน่วยเดียวกันได้ค่ะ ข้อที่3นักเรียนสามารถบอกเหตุผลของการตัดสินใจ ในการเลือกเครื่องมือที่วัดอย่างสมเหตุสมผลค่ะ เรามาเรียนเกี่ยวกับเครื่องมือนะคะที่ใช้ในการวัดความยาวกันก่อนนะคะ ไปดูนะคะเครื่องมือที่ใช้ในการวัดความยาวมีอะไรบ้างนะคะ อันแรกนะคะก็คือไม้บรรทัดนะคะ นักเรียนจะพบบ่อยมากเลยนะคะไม้บรรทัดเป็นเครื่องมือที่วัดความยาว ที่บอกหน่วยวัดเป็นมาตรฐานที่วัดความยาวของสิ่งต่างๆนะคะที่มีความยาวไม่มากนัก และก็สิ่งของเหล่านั้นมีลักษณะไม่โค้งงอนะคะ เราใช้ในการวัดเช่นวัดความยาวของสมุดดินสอ นะคะเราใช้ไม้บรรทัดค่ะ ต่อไปนะคะ ต่อไปค่ะเครื่องมือวัดความยาวชนิดต่อไปก็คือสายวัดตัวนะคะ สายวัดตัวเนี่ยเป็นเครื่องมือวัดความยาวที่บอกหน่วยวัดเป็นมาตรฐานนะคะ โดยทั่วไปเนี่ยใช้วัดความยาว ประมาณ150เซนติเมตรนะคะ วัดได้ทั้งสิ่งที่มีลักษณะตรงและโค้งงอนะคะเช่น วัดความยาวของรอบเอววัดความสูงเวลาคุณแม่เนี่ยคุณแม่คุณพ่อไปตัดเสื้อผ้าเนี่ยต้องใช้สายวัดตัวในการวัดนะคะ ต่อไปค่ะเครื่องมือวัดความยาวชนิดต่อไปนะคะ คือสายวัดชนิดตลับนะคะเป็นเครื่องมือที่วัดความยาวที่บอกหน่วยการวัดที่เป็นมาตรฐานนะคะ เช่นเดียวกับสายวัดตัวนะคะ แต่ว่าจะมีความยาวมากกว่านะคะ เช่นเวลาเราวัด ความยาวของห้องเรียนความกว้างของห้องเรียนความสูงของเสาธงเนี่ยเราจะใช้ สายวัดชนิดตลับค่ะ ต่อไปนะคะเครื่องมือวัดความยาวชนิดต่อไปคือ ไม้เมตรค่ะ ไม้เมตรเราใช้วัดความยาวขนาด1เมตรนะคะเช่นช่างตัดเสื้อใช้ไม้เมตรเนี่ยวัดความยาวของผ้าเวลา แม่ไปซื้อเสื้อผ้าที่ร้านเนี่ยเขาจะใช้ไม้เมตรนะคะ วัดความยาวของผ้าที่ซื้อนะคะ ต่อไปนะคะเรามาดูการวัดความยาวเป็นเซนติเมตรและเมตรนะคะ ไปดูรายละเอียดกันนะคะว่า เขาวัดกันยังไงเป็นเซนติเมตรยังไงเมตรยังไงนะคะ การวัดความยาวเป็นเซนติเมตรและเมตรนะคะวิธีการวัดความยาวนะคะให้นักเรียนนำเครื่องวัดวางทาบที่ปลายด้านใดด้านหนึ่งของสิ่งที่ต้องการวัดนะคะ โดยให้จุดเริ่มต้นของเครื่องมือ หรือตัวเลขศูนย์ตรงกับปลายด้านนั้นพอดีนะคะ แล้วจึงดูที่ปลายอีกด้านหนึ่งว่าตรงกับตัวเลขใด ตัวเลขนั้นคือค่าความยาวของสิ่งนั้นนะคะ น้องดูนะคะคุณครูมีดินสอนะคะ ดินสอนะคะน้องไปวางให้ตรงกับเลขศูนย์ค่ะ ด้านหนึ่งตรงกับเลขศูนย์แล้วก็วางดินสอทาบไปกับไม้บรรทัดนะคะปลายดินสออีกด้านหนึ่งนั่นก็คือความยาวของดินสอแท่งนี้นะคะ ดินสอแท่งนี้นักเรียนดูสิคะว่ามีความยาวเท่าไหร่นะคะ ดินสอแท่งนี้ มีความยาวเท่ากี่เซนคะถูกต้องแล้วค่ะเท่ากับ7เซนติเมตรค่ะ นักเรียนไปดูจุดเริ่มต้นของการวัดนะคะถ้าไม่ตรงกับเลขศูนย์จะวัดยังไงนะคะลูกสมมติว่าไม้บรรทัดนักเรียนหักไปนะคะไม่มี0 1 2ไปเริ่มจาก3เลยนะคะไปดูนะคะนักเรียนสังเกตว่าปลายดินสอข้างหนึ่งตรงกับเลข3และอีกข้างหนึ่งตรงกับตัวเลข10นะคะ ดังนั้นการหาความยาวของดินสอนะคะ เราทำยังไงเอ่ยนักเรียนก็ต้องเอาเลข10นะคะเป็นตัวตั้งลบด้วย3นะคะ เหลือเท่ากับกี่เซนคะถูกต้องค่ะ7เซนติเมตรแสดงว่าดินสอแท่งนี้มีความยาวเท่ากับ7เซนติเมตรค่ะ ไปดูนะคะเซนติเมตรเป็นหน่วยการวัดความยาวนะคะของสิ่งของที่มีขนาดเล็กที่มีความยาวไม่มากนะคะ คำว่าเซนติเมตรเขียนย่อว่าซจุดมจุดค่ะ ต่อไปนะคะเมตรเป็นหน่วยการวัดที่ใช้บอกความยาวนะคะคำว่าเมตรเขียนย่อว่ามจุดค่ะ นักเรียนเตรียมอุปกรณ์การเรียนขึ้นมานะคะ หนังสือคณิตศาสตร์ดินสอยางลบไม้บรรทัดหยิบขึ้นมาเลยค่ะลูก ต่อไปค่ะ นักเรียนดูหนังสือหน้า152นะคะ เราไปดูความสูงของนกกระจอกเทศนะคะว่านกกระจอกเทศเนี่ยสูงกี่เซนติเมตร ความสูงเราต้องสังเกตในแนวตั้งนะคะลูก ไปดูนะคะ นกกระจอกเทศสูงเท่าไหร่คะ165เซนติเมตรค่ะ ต่อไปเราไปดูนะคะว่า ไก่สูงกี่เซนติเมตรน้องไปดูไก่น้องเห็นไก่ได้ยัง ความสูงของไก่เท่าไหร่เอ่ย ความสูงของไก่คือ130นะคะแต่ไก่ยืนอยู่บน ต้นไม้นะคะขอนไม้อยู่บนขอนไม้ซึ่งมีความสูง70เซนติเมตรนะคะเราก็ต้องเอา130ตั้งนะคะลบด้วย70นะคะจึงจะเป็นความสูงของไก่ฉะนั้นไก่สูงเท่าไหร่คะถูกต้องแล้วค่ะไก่สูง60เซนติเมตรนะคะ ต่อไปไปดูข้อที่3ค่ะนกยูงสูงกี่เซนติเมตรน้องเห็นนกยูงหรือยังลูก นกยูงยืนอยู่บนขอนไม้ที่มีความสูงเท่าไหร่คะลูก ความสูงเท่าไหร่เอ่ย ยืนอยู่หัวนกยูงน้องไปดูที่หัวนกยูงเท่ากับ110เซนติเมตรนะคะ ทีนี้ไปดูที่ขอนไม้ที่เกาะอยู่นะคะมีความสูง40เซนติเมตรนะคะเราก็ต้องเอา110เป็นตัวตั้งนะคะลบด้วย40เซนติเมตรนะคะก็จะเป็นความสูงของนกยูงนะคะ ฉะนั้นนกยูงสูงเท่ากับ70เซนติเมตรค่ะ ต่อไปไปดูข้อที่4นะคะ ไปดูความสูงของนกฮูกนักเรียนเห็นนกฮูกก็ยังคะ นกฮูกเกาะอยู่ที่กิ่งไม้ที่มีความสูงเท่ากับ110เซนติเมตรนะคะ ทีนี้ไปดู ต้นไม้นะคะที่มีกิ่งโผล่ออกมานะคะว่า มีความสูงเท่าไหร่นะคะมีความสูงเท่ากับ90เซนติเมตรฉะนั้นเราต้องเอา110ไปลบกับ90นะคะ อันนี้เป็นความสูงของนก ฮูกนะคะนกฮูกสูงเท่ากับเท่าไหร่เอ่ยถูกต้องแล้วค่ะ20เซนติเมตรนะคะ การวัดความยาวหรือความสูงของสิ่งต่างๆนะคะเป็นเซนติเมตรอาจวางเครื่องมือวัดเริ่มจาก0หรือไม่เริ่มที่0ก็ได้นะคะ นักเรียนไปดูความยาวของกระดานดำนะคะ กระดานดำว่ามีความยาวเท่าไหร่นะคะ1เมตร เท่ากับกี่เซนคะ100เซนติเมตรไปดูนะคะ กระดานดำยาวเท่าไหร่เอ่ย100เซนติเมตรบวกกับ100เซนติเมตรบวกกับ80เซนติเมตรนะคะ ก็เอามาบวกกันได้เท่ากับ เท่าไหร่เอ่ย ได้เท่ากับ280เซนติเมตรหรือ2เมตร80เซนติเมตรนะคะ เพราะว่า1เมตรมีเท่ากับ100เซนติเมตรนะคะ280ก็เท่ากับ2เมตร80เซนติเมตรค่ะ การบอกความยาวหรือความสูงของสิ่งต่างๆนะคะอาจจะบอกเป็นเมตรและเซนติเมตรนะคะ100เซนติเมตรเท่ากับ1เมตรนะคะอันนี้นักเรียนต้องจำนะคะลูก ต้องจำให้ได้นะคะเวลาเราเพราะเราต้องนำไปใช้นะคะ นักเรียนลองสังเกตนะคะความยาวของ ไม้พลองนะคะ ไม้พลองไม้กวาดด้ามยาวเข็มขัดไม้ถูพื้นว่ามีความยาวกี่เมตรกี่เซนติเมตรนะคะไปเริ่มจากไม้พลองนะคะ เรียนสังเกตแล้วก็ดูไปพร้อมกับคุณครูนะคะว่า ตรงกับของคุณครูไหมนะคะไม้พลองมีความยาวเท่ากับเท่าไหร่คะ ถูกต้องแล้วค่ะ1เมตร50เซนติเมตรนะคะ ไปดูชนิดที่2ไม้กวาดด้ามยาวมีความยาวเท่าไหร่เอ่ย ไม้กวาดด้ามยาวมีความยาวเท่ากับ1เมตร90เซนติเมตรนะคะ ต่อไปไปดูเข็มขัดค่ะเข็มขัดมีความยาวเท่ากับ เท่าไหร่คะ1เมตร เท่าไหร่เอ่ย1เมตร10เซนติเมตรนะคะ ต่อไปไม้ถูพื้นมีความยาวเท่ากับ ไม้ถูพื้นมีความยาวเท่ากับ1เมตร30เซนติเมตรนะคะที่นักเรียน ก็เอา มาตอบคำถามจากข้อที่1นะคะดูนะคะครูยกตัวอย่าง1ข้อนะเดี๋ยวข้ออื่นให้นักเรียนคิดเองเข็มขัดมีความยาว เท่ากับเท่าไหร่เอ่ยถูกต้องแล้วค่ะ1เมตร กับ10เซนติเมตรนะคะข้ออื่นนักเรียนทำเองนะคะลูก เก่งมากค่ะ ต่อไปค่ะไปดูความสัมพันธ์ระหว่างเมตรกับเซนติเมตรนะคะนักเรียนสังเกตนะคะว่ายีราฟสูง4เมตรนะคะ1เมตรเท่ากับ100เซนติเมตรนะคะเพราะฉะนั้นยีราฟสูง4เมตรก็คือเอา100บวกกัน4ครั้งฉะนั้นยีราฟสูงเท่ากับเท่าไหร่เอ่ยถูกต้องแล้วค่ะยีราฟสูงเท่ากับ400เซนติเมตรนะคะ ต่อไปน้องดูจระเข้ค่ะ จระเข้ยาว1เมตร80เซนติเมตรนะคะ1เมตรเท่ากับ100เซนติเมตรนะคะก็เอา100มาบวกกับ80เซนติเมตร เท่ากับ180เซนติเมตรฉะนั้นจระเข้ยาวเท่ากับ180เซนติเมตรค่ะ ต่อไปนะคะเรามาตอบคำถามนะคะดูข้อที่1นะคะ รั้วยาว5เมตรยาวเท่ากับกี่เซนติเมตรนะคะ นักเรียนต้องรู้ก่อนนะคะว่า1เมตรยาวเท่ากับ100เซนติเมตร5เมตรก็คือเราเอา100บวกกัน5ครั้งนะคะก็ได้เท่ากับ500เซนติเมตรเพราะฉะนั้นรั้วยาว5เมตรจะยาวเท่ากับ500เซนติเมตรค่ะ ไปดูข้อที่2นะคะ ต้นหูกระจุงสูง5เมตร70เซนติเมตรนะคะ1เมตรเท่ากับ100เซนติเมตร5เมตรก็คือเอา100บวกกัน5ครั้งนะคะแล้วก็บวกอีก70เซนติเมตร เพราะฉะนั้นต้นหูกระจุงสูง5เมตร70เซนติเมตรจะเท่ากับ570เซนติเมตรค่ะ ต่อไปนักเรียนดูหนังสือหน้า160นะคะลูก เขาให้เราบอกความยาวเท่ากับความยาวที่กำหนดให้นะคะ ไปดูข้อที่1นะคะเขา ให้มา540เซนติเมตรนะคะเขาถามเราว่าเท่ากับกี่เมตรกี่เซนติเมตรนะคะก่อนอื่นเราต้องรู้ก่อนว่า1เมตรจะเท่ากับกี่เซนติเมตรคะ100เซนติเมตรเพราะฉะนั้น540เซนติเมตร จะได้เท่ากับเท่าไหร่ จะได้เท่ากับกี่เมตรคะ ถูกต้องแล้วค่ะจะได้เท่ากับ5เมตร40เซนติเมตรนะคะนักเรียนเอาคำตอบนะคะมาใส่ด้านล่างเลยลูก ทีนี้ข้อ2 3 4นักเรียนทำเองนะคะลูกนะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ นักเรียนอย่าลืมฝึกท่องสูตรคูณนะคะ อย่าลืมฝึกท่องสูตรคูณและทบทวนบทเรียนด้วยค่ะ
คูณเพลินเพลงบรรเลงแล้วท่อง ไรมัวยิ้มย่อง ไม่ท่องก็ลืมลืมลืม
2 1 2 2 2 4 2 3 6 2 4 8 2 5 10 2 6 12 2 7 14 2 8 16 2 9 18 2 10เป็น20 2 11เป็น22 2 12เป็น24
สูตรคูณเพลินเพลงบรรเลงแล้วท่อง ใครมัวยิ้มย่อง ไม่ท่องก็ลืมลืมลืม
3 1 3 3 2 6 3 3 9 3 4 12 3 5 15 3 6 18 3 7 21 3 8 24 3 9 27 30เป็น30 31เป็น33 32เป็น36
สูตรคูณเพลินเพลงบรรเลงแล้วท่อง ใครมัวยิ้มย่อง ไม่ท่องก็ลืมลืมลืม
4 1 4 4 2 8 4 3 12 4 4 16 4 5 20 4 6 24 4 7 28 4 8 32 4 9 36 40เป็น40 41เป็น44 42เป็น48
สูตรคูณเพลินเพลงบรรเลงแล้วท่อง ใครมัวยิ้มย่อง ไม่ท่องก็ลืมลืมลืม
5 1 5 5 2 10 5 3 15 5 4 20 5 5 25 5 6 30 5 7 35 5 8 40 5 9 45 50เป็น50 51เป็น55 52เป็น60
สูตรคูณเพลิน
นักเรียนอย่าลืมทำแบบฝึกหัดทบทวนนะคะ ดูแลรักษาสุขภาพด้วยค่ะ แล้วพบกับคุณครูในคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ